ไม่ได้บางครั้งก็มีลูกกวนตัวมีผัวกวนใจ มีเรื่องราวต่างๆเข้ามาในชีวิตของเราเนี่ย ทำให้เราเนี่ย ไม่รู้จักความสงบ จะเจอแต่ความโกรธ ด่าว่ากัน เถียงกัน ในจิตหาความสุขไม่ได้ ความสุขในการเจริญสติเจริญสมาธิเนี่ย สุขเนี่ย มันเกิดจากจิตเกิดจากใจทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากจิตเกิดจากใจ สังเกตตัวเราเองถ้าเรามีอารมณ์ของพวกนี้เนี่ย ดูตัวเองมองตัวเอง บางครั้งนี่ก็เป็นเหมือนพรหม บางอารมณ์ก็เป็นเหมือนมาร บางการก็เป็นเหมือนยักษ์ ดูจิตของเราเนี่ย ขณะหนึ่งเนี่ยที่เราเป็นมนุษย์อยู่จิตเราขณะหนึ่งขณะหนึ่ง บุคคลมีความโกรธมีความเกลียดมีความคาดแค้นเนี่ย นั่นแหละก็ไม่แตกต่างกับยักษ์ บุคคลที่มีความหลงก็ไม่แตกต่างกับมาร จิตใจยังไงเราจะทำยังไงเนี่ยคนเรามันดูกันง่ายๆมนุษย์สเปโต มนุษย์สเปโตคนที่เป็นมนุษย์คนที่เป็นเปรตดูที่จิตดูที่ใจมองกันที่ออก บางครั้งสังเกตตัวเองทำไมบอกว่าบางครั้งก็เป็นเหมือนพรหม จิตใจพรหมนี่ก็มียังไงคนที่เป็นจิตใจพรหม หนึ่งเวลาเขาพูดเนี่ยไม่ค่อยโกรธไม่ค่อยเกลียด พรหมเนี่ยก็มีในพรหมวิหารสี่ที่เขาบอก เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา นี่คนที่มีความเมตตามีความกรุณา มีมุทิตามีอุเบกขา บางสิ่งบางอย่างเนี่ย ในพรหมวิหารสี่เนี่ยคนที่เป็นพรหมเป็นเทวดาเนี่ยต้องวางจิต วางใจ ให้ได้ในอารมณ์นี้ อารมณ์ที่มีแต่ เมตตากรุณามุทิตา เมื่อเห็นคนอื่นตกทุกข์ได้ยากเมตตาที่จะช่วยเหลือเขาเกิดความสงสารเขาไม่ใช่ไปซ้ำเติมเขา กรุณาคอยช่วยเหลือเขาเขาขาดตกบกพร่องอะไรเนี่ยไม่ไปซ้ำเติมเขา มุทิตาก็คือเมื่อเกิดสิ่งไหนที่ดีเนี่ยเขาได้ในสิ่งที่ดีเนี่ย ก็คอยยินดีกับเขาด้วยคอยอนุโมทนาสาธุกับเขาด้วย ไม่มีความอิจฉาริษยาเขาเนี่ย อุเบกขาในบางเรื่องบางอย่างเนี่ยเราช่วยเหลือคนไม่ได้บางสิ่งบางอย่างต้องปล่อย ไป ทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกอย่างมันเกิดที่จิตมันเกิดที่ใจความทุกข์ความสุข ความเศร้าโศกความเสียใจมันเกิดที่ใจ ของแต่ละคนเราไม่สามารถที่จะไปแก้ไขได้แต่บุคคลเนี่ย ถ้ารู้เท่าทันจิตรู้เท่าทันอารมณ์ของพวกนี้แล้วเนี่ย เราก็จะเป็นนักประพฤติปฏิบัติเนี่ย บางครั้งก็เป็นเหมือนมาร บางการก็เป็นเหมือนพรหม บางอารมณ์ ก็เป็นเหมือนยักษ์ ที่ท่านบอกสังเกตง่ายๆบุคคลใดที่มีอารมณ์เกรี้ยวกราดคติที่ไปเนี่ยมันเกิดมันเป็นการสะสมในแต่ละวันสะสมอบรมบ่มเพาะนิสัยของตัวเราเอง ให้เราเป็นคนที่มักโกรธมักเกลียดมักอิจฉาริษยา พวกนี้นี่ไม่ต้องดูว่าชาติหน้าจะได้ไปไหนคติที่ไปเนี่ย ก็คือ สัตว์เดรัจฉานบ้างไปเป็นยักษ์บ้าง ไปเป็นเปรตบ้าง ไปเป็นอสุรกายบ้างไปเป็นสัตว์นรกบ้าง ไม่ได้ไปเกิดเป็นพวกเทวดงเทวดาเป็นพระอินทร์พระพรหม เนี่ยในการวางจิตวางใจถ้าเราฝึกจิตฝึกใจฝึกจิตที่ฝึกดีแล้วเนี่ยย่อมนำความสุขมาให้เนี่ย เราก็จะเจอแต่ความสุข ความสุขความทุกข์นี้มันอยู่ที่จิตที่ใจเพราะฉะนั้นการเจริญสติการเจริญสมาธิของเราเนี่ย เป็นสิ่งที่มีคุณมีค่า เป็นสิ่งที่ หาประมาณไม่ได้ เราต้องทำให้มีเราต้องทำให้เป็นเราต้องทำให้เกิดแก่จิตแก่ใจเรา บาปเนี่ย ฝ่ายที่ไม่ดีก็คือรักโลภโกรธหลงเกลียดอิจฉาริษยา พวกนี้นี่แหละก็บอกว่าเป็นฝ่ายที่ บาป ทางไป ของคติห้าตั้งแต่สัตว์นรกอสุรกายเปรตวิสัยสัตว์นรกอสุรกายและก็เดรัจฉาน ฝ่ายที่ดีนี่จิตใจร่าเริงแจ่มใสเบิกบานมีความยินดี ไม่เกลียดไม่อิจฉาไม่ริษยาไม่ไปด่าไปว่าใคร เป็นฝ่ายที่เป็นกุศล ถ้าเราทำจิตทำใจเนี่ยบุญกุศลนี้ก็สามารถเกิดขึ้นได้ทุกเวลา ตลอดวันตลอดคืนถ้าเรารักษาใจเพราะฉะนั้นการฝึกจิตการฝึกใจ การทำสติการทำสมาธิเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราต้องทำไว้ เพราะฉะนั้นแล้ว มีดต้องฝนคนต้องฝึกบุคคลที่ไม่เคยฝึกก็ทำเอาไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิด ไม่มีใครเก่งมาจากท้องพ่อท้องแม่มีดต้องฝนคนต้องฝึก คนที่ดีเนี่ยหรือว่าไม่ดีเนี่ยถ้าเราเปลี่ยนความคิด ไม่เปลี่ยนความคิดชีวิตไม่เปลี่ยนเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่จิตที่ใจเราสามารถที่จะฝึกจิตฝึกใจของเราให้เกิดสติเกิดสมาธิเกิดปัญญารู้ในสิ่งที่ทำดีอยู่ที่ละพระอยู่ที่ใจเนี่ยถ้าเราทำเนี่ยจิตใจเราก็เป็นพระเป็นบุญเป็นกุศลเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ ตั้งอกตั้งใจบำเพ็ญเพียรภาวนาให้จิตใจให้เราก็ขอให้ทุกท่านได้พบกับความสงบสุขภายในความเยือกเย็นภายใน ต่อไปก็จะงดใช้เสียงและก็ให้ทุกท่านได้ เจริญสติเจริญ สมาธิจนกว่าจะสมควรแก่เวลา เมื่อจิตใจเราเป็นบุญเป็นกุศลแล้วนุ่มนวลควรแก่การใช้งานแล้ว เราก็ต้องน้อมจิตน้อมใจของเราเนี่ยแผ่เมตตา ออกไปจากตัวเรา ด้วยความรักความเมตตาความปรารถนาดีความหวังดี ให้แก่ ให้ญาติพี่น้องของเราตั้งแต่มีบิดามารดาคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ ให้ชีวิตให้กำเนิดให้ที่อยู่อาศัยให้ทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาให้กับเราให้ท่านได้ มีส่วนอานิสงส์ผลบุญในการ บำเพ็ญเพียรภาวนาของเราแล้วก็ที่ไปยัง ญาติสนิทมิตรสหายของเราเพื่อนพี่ป้าน้าอาน้องชายพี่สาวลูกหลานเหลนหลนที่เป็นวงศาคณาญาติของเราให้มีส่วนอานิสงส์ผลบุญนี้ด้วย ตลอดไปถึงครูอุปัชฌาย์อาจารย์ที่ท่านประสาทวิชาให้ความรู้ของเรา ตลอดไปถึงสรรพสัตว์เล็กสรรพสัตว์น้อยสรรพสัตว์ใหญ่ ที่เราเคยไปเบียดเบียนเอาชีวิตของเราเข้ามาใน6 วันที่เราไม่ได้มาจำศีล มีผิดพลาดพลั้งไปเอาชีวิตของเขาไปทำปาณาติบาตฆ่าสัตว์บ้างอะไรบ้างผิดพลาดก็ขอให้เขาได้มีส่วนอานิสงส์ผลบุญของ เราในการกระทำวันนี้แล้วก็แผ่ขยายออกไป ยังมนุษย์ทุกเชื้อชาติทุกศาสนาทุกเผ่าพันธุ์ ตลอดไปถึงภูมิเทวาลุกขเทวาอากาศเทวายักษ์คนธรรพ์ครุฑ ตั้งแต่ท้าวโลกบาลทั้งสี่พระอินทร์พระพรหมยมยักษ์ เทวดาทุกหมู่เหล่าทุกชั้นฟ้า16ชั้นฟ้า15ชั้นดินตลอดไปถึงพญายมราชนายวิยบาลสุวรรณสุวรรณเปรตเปรตวิสัยสัตว์นรกอสุรกาย อยู่ภพภูมิไหน อยู่ที่ไหนแห่งหนตำบลใดขอให้เขามีส่วนอานิสงส์ผลบุญ หากตกทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์หากมีสุขก็ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป แล้วเราก็อธิษฐานจิต เป็นอธิษฐานณบารมีของเรา ให้กับตัวเราเองบุคคลใดที่มีลูกบอกยากสอนยาก ก็ขอมอบเนี่ย ลูกในพระพุทธเจ้าให้ได้บวชเรียนได้สร้างคุณงามความดีเป็นผู้ว่านอนสอนง่ายบุคคลที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่แข็งแรงหรือว่าเจ็บออดแอดเนี่ยก็พยายามอุทิศบุญขอให้พระเจ้าเป็นผู้ไม่มีโรคไม่มีภัย เว้นจากศัตรูเว้นจากโมมารเว้นจากคนพาลคนหลงประกอบสัมมาอาชีพอะไรทำการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง อธิษฐานจิตตามใจปรารถนาสักครู่หนึ่งนะ เมื่อเสร็จแล้วเราก็พนมมือขึ้น แผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายโดยพร้อมเพรียงกัน สัพเพ สัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอานิคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงมารดาบิดาครูอาจารย์ทางลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมทำงานการทั้งหลายมีส่วนได้ น้องท่าน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด ว่าตาม กุศลบุญใด ที่ข้าพเจ้า ได้กระทำบำเพ็ญมาแล้วณโอกาสนี้ ขอกุศลผลบุญนั้น จงเป็นพลวะ เป็นปัจจัย เป็นอุปนิสัย ตามส่ง ให้ข้าพเจ้า เกิดสติปัญญาญาณ รู้แจ้งแทงตลอด ในคำสั่งสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งชาตินี้และชาติหน้า ตลอดชาติอย่างยิ่ง จนถึงความพ้นทุกข์ จนถึงบรมสุข กล่าวคือ มรรคผลนิพพาน ในปัจจุบันชาตินี้ และอนาคตการ อันใกล้นี้เทอญ นิพพานะปัจจโยโหตุ สาธุสาธุ สาธุอนุโม ทามิ